オイラの名はチャンプ。山菜採りのチャンピオンとはオイラのことだ。
เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทีมมันทำไมเปลี่ยนโอ้ยลาโนนาวาจัมป์ นามของข้าคือจัมป์ ซันไซโทนิโนแชมเปี้ยนตัวโอ้ยลาโนโกโตดะ ที่เขาเรียกกันว่าเป็นแชมเปี้ยนแห่งการเก็บ พืช ผลไม้ในป่าในภูเขาก็คือฉันนี่เอง มาจิงกาเซตโต
僕の名はプリンス。僕に釣れない魚などいない。
กำลังเล่นอะไรกันเนี่ย僕の名はプリンスนามของผมคือพรินซ์僕に釣れない魚などいない僕に釣れない魚ปลาที่ผมตกไม่ได้น่ะいないมันไม่มีหรอก ดูเขายิ้ม
俺の名はエース。虫取りなら誰にも負けないぜ。
เขาเป็นแฝดกันใช่ไหม <laughs> โอเลโนนาวะเอสนามของข้าคือเอส มือชิโทรินาระ ถ้าเป็นเรื่องการจับแมลงแล้วก็ดาเลนิโมมาเกไนเซ่ใครก็ตามแต่ฉันไม่แพ้หรอกนะ ดูท่าเขา
あたしの名はキューティーリリー。野に咲くユリのように可憐なの。
私の名はキューティーリリーนามของฉันคือคิวตี้ลิลี่ <laughs> น่ารัก野に咲くユリのように可憐なの野に咲くユリユリเนี่ยจะเป็นดอกไม้ลิลลี่นะครับเป็นดอกไม้ลิลลี่นะทุกคนรู้จักปะดอกไม้สีขาวๆลิลลี่อ่ะนั่นแหละ โนะก็คือเป็นโนฮาระครับทุกคนไม่ใช่นามสกุลชินโนสเกะนะ โนะก็คือแบบเป็นที่กว้างๆอ่ะ ซากุก็คือเบิกบานยูริก็คือชื่อของดอกไม้โยนิเยี่ยงนี้ คาเรนนาโนะ สวยงามน่ารักคือ ดูท่าของเขา มันจะประกอบร่างไหม
4人合わせて
โยนิงอวสเตะรวมกัน4คน
マガランジャーゼート。
<laughs> น่ารัก <laughs> หมากาลันจาเซโตมันไม่ใช่มาจิงกาเซโตใช่ไหมเนี่ย ดูท่าของแต่ละคนก่อนดูท่าของแต่ละคนก่อนชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบเป็นตัวแซดเห็นไหมสังเกตดูนะนี่ เขาไม่ได้ทำท่าตลกนะเขาตั้งใจทำเป็นตัวแซดเห็นไหมชึบชึบชึบนี่โอ้โห หือเป๊ะ เป๊ะ <laughs> เป็นตัวแซด <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เอ้าชิโร่ซังสวัสดี มินะโอไฮโอโกไซมัสซากิโอกิมาสตะโอเคเพิ่งตื่นใช่ไหม <laughs> ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับผมมาเจออย่างนี้งงเลยใช่ไหมล่ะ แน่ๆแหละ
うかっこいい。
<laughs> โอ้โหかっこいいเท่ชะมัดเลย มันก็เท่อยู่นะ
俺たちマガランジャー Z は曲がったことを決して許さない。
โอเรตาจิวะพวกข้าเนี่ยมากัลลาเจเซโตะ มากัตตะโกโตเคชิเตยุรุสไนเพื่อนๆครับ ถามเพื่อนๆนิดนึง แปลได้ไหม เราจะมาฝึกแปลด้วยกันมากัตตะโกโตเคชิเตยุรุสไน ใครแปลได้บ้าง มากัตตะมาจากคำว่ามาการุ ที่แปลว่าเลี้ยวโค้งหรืองอ ที่มันแปลเป็นไทยแล้วมันเยอะเพราะปัญหามันอยู่ที่ภาษาไทยนะ คือภาษาไทยใช้แยกครับคนญี่ปุ่นใช้แค่มาการุมากัตตะแต่คนไทยใช้แยกครับกรณีนี้ใช้คำว่าโค้งกรณีนี้ใช้คำว่างอกรณีนี้ใช้คำว่าเลี้ยวแต่ญี่ปุ่นใช้มาการุมากัตตะ โคโตะเป็นการหรือเรื่องราว เคชิเตะโดยเด็ดขาดยุรุสไนไม่ให้อภัยอ่ะแปลมาครับ ไหนดูซิเพื่อนๆแปลได้เปล่า มากัตตะโกโตเคชิเตยุรุสไน แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าทำไมพี่ริวพูดเสมอว่าแปลตรงๆอ่ะภาษาญี่ปุ่นมันไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆจะเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อนๆจะเรียนแค่คำแปลตามหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ครับเพื่อนๆต้องเรียนรู้ว่าแก่นแท้มันเป็นยังไงกรณีไหนคนญี่ปุ่นใช้คำนี้กรณีไหนคนญี่ปุ่นใช้คำนั้น มันคือทักษะของการแปลนะครับถ้าเพื่อนๆมัวแต่เรียนหนังสือตามตำราเพื่อนๆจะมีความรู้ครับแต่ไปเจอใช้จริงเนี่ยเราอาจจะใช้ไม่ได้นะครับดังนั้นแนะนำนะนอกจากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นจากตำราแล้วนะครับไปฝึกฟังเพลงญี่ปุ่นดูหนังญี่ปุ่นดูละครญี่ปุ่นดูการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วก็เล่นเกมญี่ปุ่นแล้วก็มาเรียนภาษาญี่ปุ่นกับพี่ริวนะครับขอบคุณครับ แปลได้ปะ เฉลยครับ มากัตตะโกโตเคชิเตะยุรุสไน เขากำลังอยากจะสื่อว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะฉันจะไม่ให้อภัยโดยเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหม ความถูกต้องคือ เป็นเส้นตรง อะไรที่มันโค้งงอออกนอกลู่นอกทาง แบบนี้ เขาจะไม่อภัยโดยเด็ดขาด ดังนั้นมากัตตะโกโตเคชิเตะยุรุสไนไม่ได้แปลว่าฉันจะไม่ให้อภัยสิ่งที่มันงอไม่เกี่ยวนะครับ ฉันจะไม่ให้อภัยสิ่งที่มันเลี้ยวโค้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับเขากำลังบอกว่าฉันจะไม่ให้อภัยสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นอ่ะ ใครแปลได้บ้าง นี่แหละครับคือ ทักษะการแปลนะครับดังนั้นความรู้ของภาษากับทักษะการแปลมันจะคนละเรื่องกันนะถ้าเพื่อนๆอยากแปลเก่งๆนะครับมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกับพี่ริวบ่อยๆที่แน่ๆก็คือเสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง พี่ริวจะเอามาสอนนะครับถ้าจบเกมนี้ก็จะเอาเกมอื่นมาสอนเรื่อยๆเพื่อให้ทุกๆคนได้เรียนรู้ว่าอ๋อแปลยังไงถ้าเป็นพี่ริวจะแปลอย่างนี้เรียนรู้คำศัพท์ไวยากรณ์การแปลวัฒนธรรมไปด้วยกันนะครับ
村にはびこる曲がったことを日夜正しているのさ。
村には村にหมู่บ้านนี้ฮาบิโครุ村にはびこるก็คือการ เอาเข้ามาการขนเข้ามามากัตตะโกโตะสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันโค้งงอมันไม่ตรงอ่ะ สิ่งที่มันไม่ตรงอ่ะสิ่งที่มันโค้งงอแบบนี้เนี่ยนิจิยะทาดาชิเตรุโนซะนิจิยะก็คือทั้งเช้าทั้งเย็นทาดาชิเตรุโนซะก็คือทำให้มันถูกต้องอยู่ยังไงล่ะ แสดงว่า ความผิดเพี้ยนที่มันเข้ามาในอยู่ในบ้านนี้ฉันพวกเราเนี่ย มีหน้าที่ในการทำให้มันถูกต้องทั้งเช้าและเย็นยังไงล่ะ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  ใช่ครับ ถ้าจะแปลให้ใกล้เคียงภาษาไทยก็คือบิดเบี้ยวครับ อะไรก็ตามที่มันบิดเบี้ยวไม่ถูกต้อง อะไรที่มันผิดเพี้ยนอ่ะ เราจะไม่ให้อภัย แล้วเราก็มีหน้าที่ที่ ใครก็ตามที่เอาความผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวนั้นมาในหมู่บ้านนี้ฉันจะทำให้มันถูกต้องทั้งเช้าและเย็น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  นั่นเอง ยากเนาะ
こないだなんて風で曲がっちゃった栗田さんちのアンテナを直したんだから。
เดี๋ยวฮานาจัง มันคนละ <laughs> เดี๋ยวมันคนละมาการุ มันคนละมากัตตะ ฮานาจังบอกว่าโคโน โคไนดะมาจากคำว่าโคโนไอดะนะครับช่วงที่ผ่านมานั้นแต่ โคโนไอดะนั้นแต่ถ้าจะพูดให้ถึงล่าสุดนะคาเซเดมากาจัตตะคุริตาซันจิโนอันเตดาโนาซันดะการะ คาเซเดมากาจัตตะก็คือลมมันพัดทำให้มันงอ คุริตาซันจิโนอันเตนะ ก็คืออันเตนะมันจะเป็นตัวสัญญาณ คลื่นสัญญาณอะที่มันเป็นตัวโดโดขึ้นมา มันลมพัดไงแล้วมันก็เลยงอนะครับนาซันดากระฉันทำให้มันตรงด้วยแหละ คือ มันคนละงอไงมันคนละงอไง
公民館の看板だって僕らが直したんだ。
ทุกคนครับพี่ดิวน่าจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง เด็กๆพวกนี้ก็คือเขาเข้าใจว่ามันคือการงอจริงๆด้วยไม่ใช่เป็น <laughs> เด็กน้อย โคมิงกันโนคัมมานาเต ไอตัวป้ายเนี่ย僕らが直したนะผมพวกเรานี่แหละที่ไปซ่อมมันเดี๋ยวนะ มันคนละอันหรือเปล่าเนี่ยเด็กน้อยเนี่ย
三吉じいちゃんの腰は直せなかったけど。
<laughs> サンキチじいさんの腰は直せなかったんだけど腰ก็คือหลังนะครับ หลังของคุณตาซันกิจิเนี่ย直せなかったไม่สามารถที่จะทำให้มันหายได้ก็คือหลังค่อมไง มันคนละมังงะหรือไหม
さすがだな、しんのすけ。合言葉までたどり着いたよそ者はお前が初めてだ。
さすがだな、しんのすけ。สมกับเป็นชินโนสเกะ合言葉までたどり着いたよそ者はお前が初めてだ。合言葉までถึงคำลับเนี่ยたどり着いたก็คือสามารถที่จะเดินทางมาถึงよそ者はคนนอกเนี่ยお前が初めてだแกน่ะเป็นคนแรกเลย
ここは僕たちマガランジャーの秘密基地。合言葉を知る者しか入れないんだ。
ここはที่นี่เนี่ย僕たちพวกเรามาการันจาโนะฮิมิซึกิจิมาการันจาก็คือชื่อกลุ่มเขาใช่ไหมฮิมิซึกิจิก็คือเป็นฐานลับครับฮิมิซึกิจิฮิมิซึคือความลับคิจิก็คือฐานนะครับดังนั้นฮิมิซึกิจิก็คือฐานลับนะครับคือตอนเด็กๆเนี่ยก็ชอบรวมกลุ่มกับเพื่อนๆแล้วก็ไปสร้างฐานลับกันนะครับในสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะๆอะไรเงี้ยตอนเด็กๆพี่ดิวก็เล่นกับเพื่อนๆนี่แหละฮิมิซึกิจินะครับมันเป็นฐานลับครับฐานลับของพวกเรา合言葉を知る者しか入れないんだ合言葉ก็คือเป็นคำลับใช่ไหมเหมือน keyword อะ知る者คนที่รู้しかเท่านั้น入れないんだที่จะเข้าได้นอกนั้นเข้าไม่ได้นะครับเจ้าตัวคำว่าชิกะเนี่ยก็คือแค่เพียงต้องใช้กับรูปปฏิเสธเสมอคือเงื่อนไขเขานะครับก็เลยกลายเป็นชิกะไฮเลไนเท่านั้นที่เข้าได้นะครับซูเปอร์ซังบอกลับมากลับสุดๆ
しんのすけ、もうお前はよそ者じゃなくなった。今日からオイラたちの秘密基地に入っていいぜ。
เย้ชิโนสเกะโมโอไมวะโยโซโมโนจะนักกุนัตตะตอนนี้เนี่ยนายน่ะไม่ใช่คนนอกแล้วนะนักกุนัตตะคือมันหายไปแล้วสถานะนั้นน่ะเคียวกะละตั้งแต่วันนี้โอยลาตาจิโนะพวกเราฮิมิซึกิจินิไฮเตอีเซอนุญาตให้เข้ามาในฐานลับของเรา
よく頑張ったぞ、しんのすけ。これあげるね。
よく頑張ったぞชินโนสเกะทำได้ดีเลยชินโนสเกะเขาจะพูดว่าพยายามได้ดีโคเรอาเกรุเนะอันนี้ให้นะ โอ้ได้อะไรมาเนี่ย ไทเซซึนาโมโนะเทนิเนตะได้สิ่งที่ต้อง ให้ความสำคัญมาแล้วครับมาการันจาเซตโตโนะบัจจิโอ้ยทุกๆคนครับเราได้บัจจิมา บัจจิก็คือเป็นตัวที่ติดที่เสื้อนะครับดูสิมันจะมีเข็มอยู่เห็นไหมเนี่ย โอ้ตั้งแต่วันนี้เราก็จะเป็นกลุ่มมาการันจาเซตโตสินะ จะดีใจดีไหมเนี่ย
仲間の印だ。
นากามะโนะชิรุชิดะ นากามะก็คือพรรคพวกนะครับเจ้าตัวคำว่าชิรุชิเนี่ยมันคือสัญลักษณ์นะครับดังนั้นสัญลักษณ์ที่เราเป็นพรรคพวกนะครับคำว่านากามะคือพรรคพวกนะครับหลายๆคนชอบถามพี่ดิวว่าพี่ดิวคำว่าโทโมดาจิที่แปลว่าเพื่อนน่ะกับนากามะที่แปลว่าพรรคพวกมันต่างกันยังไง คือมันก็ไม่ได้มีนิยามที่ชัดเจนนะจริงๆมันก็ตรงกับภาษาไทยนะครับ เพื่อนก็คือคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันก็คือถ้าไปโรงเรียนก็จะมีเพื่อนถ้าอยู่บ้านก็จะมีเพื่อนคนข้างบ้านก็เป็นเพื่อนใช่ไหมแต่นากามะก็คือคนที่อยู่แต่ละที่มารวมตัวกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน โอเคนะนั่นแหละเขาเรียกนากามะนะครับถ้าเพื่อนๆดูการ์ตูนอ่ะมันก็จะมีการ์ตูนหลากหลายใช่ไหมเช่น เรื่องวันพีซเงี้ยถามว่าวันพีซเนี่ยแต่ละคนอ่ะเขาเป็นเพื่อนกันไหมไม่ใช่นะครับเขาอยู่ต่างถิ่นต่างที่กันแต่มารวมตัวกันเพื่อมีวัตถุประสงค์เดียวกันพวกเนี้ยเราจะเรียกว่านากามะ แสดงว่านากามะก็คือคุณจะมาจากที่ไหนก็ได้เหมือนกับที่เขากำลังจะสื่อ ในบทนี้ก็คือชิโนสเกะเนี่ยเป็นคนนอกเป็นเด็กที่อยู่ในเมืองแล้วก็มาต่างจังหวัด เนาะ ถ้าเขาพูดว่านากามะโนจิริชิความหมายก็คือว่าพวกเราอาจจะมาจากคนละถิ่นกันแต่เราก็มารวมตัวกันโดยมีเป้าหมายเดียวกันโอเคนะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าแล้วเป้าหมายของพวกเขาคืออะไร พวกเขาก็คืออะไรที่มันงอก็ดัดให้มันตรง <laughs> จริงๆแล้วความหมายมันลึกซึ้งมากนะครับก็คือทำให้สิ่งที่มันผิดคือถูกต้องแต่พอดีว่าน้องๆเป็นเด็กนะครับเขาก็เลยยึดที่คำตรงๆก็คืออะไรที่มันงอก็ดัดให้มันตรง นั่นแหละครับเสาอากาศงอก็ไปดัดให้เสาอากาศตรงแค่นี้มีความสุขละ โอเคจากนี้เราก็จะเป็นนากามะของพวกเขาแล้วทุกๆคนครับปรบมือให้พี่ดิวหน่อยสิ ในที่สุด เราก็จะได้เป็นเพื่อนของพวกเขาแล้วเว้ยดีใจ เย้サブミッションクリア ทุกๆคนครับต่อจากนี้เราก็จะสามารถไปที่ฐานทัพลับของเด็กๆได้แล้วครับไป